เชือกคาดมงคลสามสาย หลวงพ่อขัน วัดนกกระจาบ จ.อยุธยา เดิมทีเชือกคาดเส้นนี้ตอนยังไม่ได้แกะคลี่ มีความยาวอยู่ประมาณ 29-30 นิ้ว และตอนคลี่แล้วเสร็จ มีความยาวเกือบ 2 เมตรเลยครับ ตอนคลี่แกะแล้วเสร็จ จะพบว่ามีผ้าที่เป็นเส้นทั้งหมด 3 เส้น ในตำรายันการในการสร้างเชือกคาด เรียกว่ามงคลสามสาย และผ้าที่หลวงพ่อขันท่านนำมาสร้างคือผ้าห่อศพ ซึ่งผ้าเส้นนี้ มีคราบเลือดหนองแบบชัดเจนครับ ตำนานในเรื่องราวพระเกจิที่เป็นลูกศิษย์ท่านกล่าวกันว่า เชือกคาดของหลวงพ่อขันสร้างยากมาก ก็น่าจะจริงเลยทีเดียว ขั้นตอนแรกมีการพลีผ้า ขั้นตอนที่ 2ทำเส้นเป็นมงคลสามสาย ขั้นตอนที่ 3 ลงจารอักขระบนเส้นมงคลสามสาย ขั้นตอนที่ 4นำมามัดม้วนคว้านทั้ง 3 เส้นเข้าด้วยกัน ขั้นตอนที่ 5นำไปโยนเข้ากองไฟ ไม่ถือว่าใช้ได้ ขั้นตอนที่ 6นำมาเสกในโบสถ์ให้อีกที จึงจะแล้วเสร็จในการสร้าง เชือกคาดจะเรียกแส้อาวุธเทพก็ได้ เพราะอักขระที่ท่านลงให้แต่ละบท อานุภาพหนักไปทางป้องกันและปราบปรามสิ่งชั่วร้าย เส้นเดียวเที่ยวทั่วโลกได้สบายครับ สุดจี๊ด